สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล ซานโชลบโพสต์แพะรับบาปออกแล้ว เจดอน ซานโชลบคำแถลงการณ์ของเขาที่อ้างว่าตัวเองถูกทำให้กลายเป็นแพะรับบาปออกจากโซเชียลมีเดียเรียบร้อยแล้ว ปีกรายนี้ปะทะคารมกับเอริก เทนฮากกุนซือชาวดัตช์อย่างน่าประหลาดใจหลังเกมที่แมนยูแพ้อาร์เซนอล 1-3 นะครับ เทนฮากวัย 53 ปีวิจารณ์ซานโชเรื่องการซ้อมที่ไม่ได้มาตรฐานของเขา ซึ่งทำให้เจ้าตัวหลุดออกจากทีมชุดเยือนถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมล่าสุดนะครับ จากนั้นซานโชก็ตอบกลับด้วยข้อความที่ตอนนี้ถูกลบไปแล้วบนโซเชียลมีเดีย โดยระบุคำพูดของนายใหญ่ชาวดัตช์ไม่เป็นความจริง และเขากำลังกลายเป็นแพะรับบาป ทั้งคู่จับเข่าคุยกันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเพื่อหาข้อยืนยันว่าซานโชวัย 23 ปี ยังมีอนาคตในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอยู่หรือไม่นะครับ หนึ่งวันต่อมาซานโชได้ลบข้อความที่เขาโพสต์ลงในทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขาออกแล้ว มีรายงานว่าเอริก เทนฮากช็อกกับการกระทำของซานโชในขณะที่เขาพยายามกระตุ้นปีกรายนี้ถึงระดับการเล่นของนักเตะนะครับ มีการอ้างว่าผู้จัดการทีมเชื่อว่าสถานการณ์ไม่เป็นไปตามสัดส่วน หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวซานโชมีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทันที โดยตกเป็นข่าวว่าอาจถูกปล่อยไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียนะครับ อย่างไรก็ตามคาดการณ์ว่าย้ายทีมล่มลงแล้ว เนื่องจากอัลเฮตติฟักของสตีเวนเจอราร์ดปฏิเสธที่จะทำข้อตกลงออปชั่นซื้อขาดนะครับในราคา 50 ล้านปอนด์หลังจากการยืมนะครับ ขณะเดียวกันมีรายงานว่าซานโชยังได้รับข้อเสนอให้กลับไปเล่นกับทีมเก่าอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โดยหากปีกรายนี้กลับไปยังเยอรมัน เขาก็จะสามารถเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะครับซานโชถูกพบเห็นครั้งแรกนับตั้งแต่เกิดปัญหาดังกล่าว ในขณะที่เขาเข้าร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดของจอห์นฮอลดารา NBA นะครับร่วมกับอารอนวันบิสซาก้าล่าสุดนี้เลยนะครับ